บัตรสวัสดิการแห่งรัฐกันยายน 2566 ได้เงินย้อนหลัง 5 เดือน รวมทั้งสิ้น 1,500 บาท ซึ่งผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจน จะต้องมาเช็คสิทธิ์ว่ารัฐบาลให้การช่วยเหลือเงินสนับสนุนผ่านโครงการ เท่าไรอย่างไรช่วยเหลืออะไรบ้าง โดยผู้ที่ผ่านเกณฑ์การอุทธรณ์ตั้งแต่วันที่ 12 มิถุนายน 2566 เป็นต้นไป แล้วก็ยืนยันตัวตนสำเร็จ ในช่วงวันที่ 27 กรกฎาคม ถึง 26 สิงหาคม ต้องขอบอกเลยว่าในเดือนกันยานี้ ท่านจะได้รับเงินช่วยเหลือรวมทั้งสิ้น 1,500 บาท ซึ่งจะเป็นเงินย้อนหลัง 5 เดือน ตั้งแต่เดือนเมษายนจนถึงเดือนสิงหาคม ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะได้รับเงินย้อนหลัง โดยจะเป็นการโอนเงินเข้าผ่านบัตรประชาชนแบบสมาร์ทการ์ด การโอนเงินผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐกันยายนก็จะมีค่าใช้จ่ายอะไรบ้าง ในวันที่ 1 กันยายน 2566 ในส่วนนี้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็จะโอนเงินให้ในทุกวันที่ 1 ของทุกเดือน จะเป็นวงเงินบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ซึ่งผู้มีสิทธิ์จะไม่สามารถถอนเป็นเงินสดได้ แล้วก็ไม่สามารถสะสมเงินในเดือนถัดไปได้ ก็จะมีวงเงินซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคจำนวน 300 บาทต่อเดือน ใช้จ่ายได้ที่ร้านธงฟ้าได้ตั้งแต่ตี 5ไปจนถึง 5 ทุ่มของทุกวัน จะมีวงเงินส่วนลดค่าซื้อก๊าซหุงต้ม 80 บาท แล้วก็จะมีวงเงินค่าเดินทางผ่านระบบขนส่งสาธารณะอีก 750 บาทต่อเดือน และในวันที่ 20 กันยายน 2566 เงินในส่วนของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่จะโอนให้ในวันทุกวันที่ 20 ก็จะเป็นในเรื่องของเบี้ยความพิการ ซึ่งในส่วนนี้ก็จะให้กับผู้พิการอายุ 18 ปีขึ้นไปเพิ่มเข้ามาอีก 200 บาท ซึ่งจากเดิมเงินเบี้ยคนพิการจะได้ 800 บาท ก็จะโอนเข้าบัญชีธนาคารทุกวันที่ 10 ของเดือนอยู่แล้ว พร้อมกันนั้นก็จะมีในเรื่องของส่วนลดค่าน้ำค่าไฟค่าน้ำประปาด้วย ค่าไฟก็ 315 บาทต่อเดือนต่อครัวเรือน แล้วก็ในเรื่องของส่วนลดค่าน้ำประปา 100 บาท ก็ต่อเดือนต่อครัวเรือนด้วย